Bangkok กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมครับตอนนี้รู้สึกคันคอและคอแห้งมากเลยครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะวันนี้นะครับมาในรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาตีเนียนดื่มน้ำแร่ธรรมชาติ Iceland Spring น้ำแร่ธรรมชาติ 100% ที่จัดขึ้นที่ OP Place แห่งนี้นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าอยากรู้เหลือเกินนะว่าน้ำแร่ธรรมชาติเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงเพราะปกตินะครับไม่เคยดื่มแต่แบบพวกน้ำกร่อยน้ำทะเลน้ำประปาเอาเป็นว่าขอตีเนียนกันแล้วกันนะครับ
มาสดชื่นและได้ดื่มน้ำผู้ดีแบบนี้เราไม่เชื่อก็เราไปฟังความสดชื่นของพิธีกรของเราเซ แถมงานนี้ก็ยังให้เซเลบริตี้คาดผ้าปิดตาตีหม้อละเฮ้ยปิดตาเพื่อให้เปิดซิงแอนกระดกน้ำแร่ธรรมชาติ 100% น้ำ Iceland Spring การเป็นครั้งแรกอีกด้วย ตอนนี้เรามาถามหาความสดชื่นจากแม่งานในวันนี้กันก่อนเลย
สวัสดีครับคุณเฟย์ครับสวัสดีนะครับผมไม่ทราบว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีการ launch เป็นโปรเจกต์ของเฟย์เองนะคะธีมงานออกมาใสๆเบาๆแบบ pure แล้วก็ดูสะอาดสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
แถมในงานนี้ยังมีการพักเบรกให้หลั่นล้ารูหัวกับเพลงเพราะๆกันอีกด้วย มาขอชแวบถามหาเจ้าพ่อบิวตี้เจมคนนี้กันดีกว่าแล้วว่าเวลาดื่มน้ำผู้ดีแบบนี้แล้วเราจะฟินสู้ซ่ายังไงบ้าง
ปกติแล้วคุณหนึ่งเป็นคนชอบทานน้ำอะไรฮะ
จริงๆผมเป็นคนชอบทานน้ำเปล่าอะครับมาพักหลังเนี่ยชาเย็นนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะทำให้เรากระปรี้กระเป๋าขึ้นนะครับ
ลองสดชื่นให้ไหมดูนิดนึงได้ไหมฮะ
สดชื่นแบบสุดๆนะครับ
สดชื่นสุดๆเลย
หันเหเอ็นหน้ามหาชนีสาวนางนี่กันบ้างดีกว่าละแม่ อยากจะดูหน้าตอนสดชื่นสดชื่นเจ๋งๆ
สวัสดีครับคุณจอมคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ ปกติแล้วเป็นคนชอบดื่มน้ำอะไรฮะ
จริงๆติดน้ำอัดลมนะคะไม่ดีเลยแต่ชอบมากเดี๋ยววันนี้ว่าจะเลิกน้ำอัดลมวันแรกเลย
อยากเห็นภาพตอนสดชื่นจังเลยครับเป็นยังไงครับ
สดชื่นสดชื่น
ปกติเป็นคนชอบดื่มน้ำอะไรครับ
ชอบดื่มน้ำเปล่าค่ะ กินประมาณ6แก้วค่ะ
ช่วยทำหน้าตาสดชื่นให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ1 2 3สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ ปกติแล้วเป็นคนชอบดื่มน้ำอะไรครับ
น้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า
จะให้บอกแอลกอฮอล์เหรอจะให้บอกแอลกอฮอล์เหรอ
อ๋อ
เป็นคนชอบดื่มน้ำมากที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าตื่นเช้ามาจะดื่มน้ำอันดับแรก2 ขวด2 ขวดก็ดื่มให้ลูกดูด้วยเดี๋ยวนี้ลูกก็ดื่ม
มาถึงสาวสวยดีกรีมงกุฎประดับหนังหัวอย่างน้องไข่มุกกันบ้างครับงานนี้สดชื่นแค่ไหนจ้าแล้วบอกมาให้ชื่นใจหน่อย
ตอนนี้เราอยากเห็นภาพความรู้สึกตอนที่ว่าดื่มน้ำได้แล้วสดชื่นจังเลยครับ โอเคไหม
จริงเหรอ
สดชื่นแบบมากๆเลยนะหนึ่งสองสาม อ้าวอ้าวอ้าวใจร้ายมากเลยอ่ะสมมติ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 
โอเคโอ้ยสมมติว่าสดชื่นมาก
ปึ๊บอ่ะสมมติสมมติสมมติ หนึ่งสองสาม
เล่นอะไรเนี่ย
ส่วนมงกุฎดาวเด่นสำหรับเซเลบที่ทำท่าสดชื่นได้โดนใจเราในวันนี้ละได้แก่ โอ้ยตะโกนมากแล้วเจ็บคอจังอะได้แก่คุณหนึ่งสุริยนต์ของเราคนนี้นี่เองล่ะก็แหม เล่นอาซะได้อย่างสดชื่นสะใจไมค์ก็สักขนาดนี้ละโอ้โห รับมงดาวเด่นไปเลยสิครับคุณหนึ่งดาวเด่นน้ำผู้ดีผู้ดี
ว้าวมายา